ถึงข่าวสุดท้ายประจำวันนี้แน่นอนว่ากระแส olympic เนี่ยวันนี้ก็พูดถึงกันทั้ง Facebook ทั้ง Twitter นั่นแหละ
มากมาย
เราก็เลยให้ทีมงานไปถามศิลปินดารามา
ซึ่งในทีมงานนี้มีคุณน้ำนุ่นด้วยนะ
อ๋อเหรอ
คุณน้ำนุ่นเป็นหนึ่งในทีมงานที่จะออกไปซอกแซกตามหาอะไรเงี้ย
งั้นอย่าเสียเวลา ไปถามดีกว่าว่าน้ำนุ่นเขาไปเจาะแจ๊ะหาใครบ้าง
เราไปถามศิลปินเลยค่ะว่าปีนี้เขาคิดว่าใครจะเป็นเจ้าเหรียญทองประจำ olympic เกมส์
ไปชม
ถามว่าใครนะครับที่จะประเทศไหนที่จะมีโอกาสได้เป็นเจ้าเหรียญทอง olympic นะครับกันคิดว่าน่าจะเป็นประเทศจีนครับเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีบุคลากรมีจำนวนประชาชนเยอะมากๆแล้วก็น่าจะมีหลายๆคนที่ มีความเก่งในด้านกีฬาต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยกันคิดว่าจีนน่าจะมีโอกาสสูงมากกว่าประเทศอื่นๆแล้วก็ภาษีสูงกว่า
ผมเชียร์ประเทศจีนมากพูดเป็นความรู้สึกว่าคนไทยอ่ะ ไม่ <laughs> อย่างที่เรารู้กันดีคนไทยก็จะแบบนิดนึงความสามารถอาจจะไม่เท่าเขาแต่บังเอิญว่าคนจีนเป็นคนเอเชียแล้วซึ่งไปสามารถชนะแบบคนยุโรปคนนู่นนี่ได้อะไรเงี้ยคนอเมริกันได้ผมมีความรู้สึกว่ามันเจ๋งมากอยากให้จีนครองแชมป์อีกเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ขอเชียร์ทีมจีนละกันเพราะว่าถือว่าเป็น ประเทศที่มีความใกล้เคียงประเทศไทยด้วยนะเพราะว่าทีมจีนเนี่ยถือว่าเป็นทีมเอเชียนะคะอย่างนี้ก็เชียร์ค่ะสู้ๆค่ะ
นี่คือประเทศจีนค่ะประเทศนี้ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมแบบว่าฝึกนักกีฬาจริงๆแบบฝึกตั้งแต่เด็กจนโตขึ้นเนี่ยเขาเล่นทุกอย่างแบบเก่งในแนวของเขาจริงๆก็เลยประเทศหนึ่งที่คิดว่าน่าจะได้เหรียญทองเยอะมากแล้วก็เป็นประเทศที่ลุลารอเชียร์อยู่ด้วยค่ะ
จีนแล้วกันครับ อยากให้จีนได้แชมป์
อังกฤษเป็นเจ้าภาพแต่พี่ว่ากาลาปากอสส่งเต่ากาลาปากอสแล้วก็มังกรคอมมานโดเข้าชิงเต่ากาลาปากอสแล้วก็มังกรคอมมานโดเข้าชิงบ้าไม่ใช่คนละเรื่องพี่ว่าน่าจะเป็นจีนพี่ว่าน่าจะเป็นจีนเพราะว่าจีนเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาก็เป็นมหาอำนาจทั้งเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ทั้งเรื่องของกีฬาหลายอย่างมากเลยก็คิดว่าจีนก็เป็นเอเชียเหมือนกันก็ขอให้จีนได้ใช่ชาผู้นี่จ๋าจ้าชาผู้เจียนเจ้าเท่าชันกูจีนี่หายแล้วเพื่อนจื้อหนึ่งว้าว
อาจจะเป็น อังกฤษ <laughs> จริงๆแล้วที่ฟุตบอลยูโรนะคะจียอน เชียร์ ทีมอังกฤษแต่ว่าแพ้ก็เลยจียอนอยากให้อังกฤษเป็นแชมเปี้ยนของ olympic ค่ะ
ก็ผมก็คิดว่า ผมให้เกียรติเจ้าภาพไปกันครับผมให้เกียรติเจ้าภาพอังกฤษ ได้เป็นเจ้าเหรียญทองนะครับ เพราะว่ายังไงแล้วเขาการเตรียมตัวเขาต้องเต็มที่แน่นอน
ครับเซนก็อยากจะเชียร์ให้กับคนไทยทุกคนนะครับรู้ว่า เรา อาจจะไม่ได้มาหลายปีนะครับแต่ว่าปีนี้อาจจะเป็นปีของเราก็ได้นะครับปีของเหรียญทองเจ้า olympic ของไทยนะครับ
ผมก็เลยเชื่อมั่นว่าไทยน่าจะเป็นเจ้าเหรียญทองถ้าทุกคนเชื่อมั่นว่าคนไทยจะได้ครับ
ประเทศไทยแล้วกันนะ เพราะว่าไม่เคยเลยแล้วก็ได้นานๆทีจะได้เหรียญทองนะคะก็ปีนี้เนาะเราก็เป็นเจ้าของเหรียญทองที่มากสุดแล้วกัน
ก็ต้องเป็นประเทศของเรา
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์แดนสยามนะครับก็จริงๆก็เราก็ตามเชียร์ลุ้นทุกๆ ครั้งที่มี olympic นะครับเชียร์ประเทศไทยสุดหัวใจจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ทุกๆปีเราจะเห็นว่าแต่ละครั้งประเทศไทยก็มีความพัฒนากันเยอะแยะมากมายด้านกีฬา
ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยนะครับ ที่จะไปแข่ง olympic นะครับสู้ๆนะครับคว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยให้ได้เยอะๆนะครับผม
เราจะคอยเชียร์อยู่เสมอนะครับ ให้กำลังใจกันสู้ๆ
ขอเชียร์ประเทศไทย ถึงแม้ว่าความหวังจะริบหรี่แต่มันก็ยังมีความหวังค่ะ เชียร์ค่ะ สู้นะคะ นักกีฬาไทย